สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ การทำเงินปันผลเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะ ก็อยากให้ดูนะครับ หน้าเพจนายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเราก็จะมีเนื้อหาที่เป็นสมาชิกกับเนื้อหาที่ให้รับชมแบบ ไม่เป็นสมาชิกแบบฟรีนะ ก็การเป็นสมาชิกก็ง่ายมากนะครับ ก็คือ เรากดเข้าไปที่จอยนะครับแล้วก็มันก็จะมีให้เลี้ยงกาแฟแก้วเล็กกับแก้วใหญ่นะ ก็แล้วแต่ กำลังศรัทธานะ ก็ลองกดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆเนาะ อาจจะช้านิดนึงว่าให้ มีให้เลือกเท่านี้นะครับ ก็คือบัตรเครดิต PayPal True Wallet อะไรต่างๆนะ แล้วก็ทำการซื้อไปนะครับ ซึ่งก็ ที่ผมทำเป็นช่องแล้วก็มีอย่างเงี้ยก็เพราะว่าพอดีผมก็มีทีมงานที่เป็นน้องอยู่คนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่คนหนึ่งมีทีมงานทั้งหมด3คนนะครับ แต่อีก2คนก็จะมี งานทำอยู่แล้ว แต่ว่าน้องคนนี้เขาจะเป็นฟรีแลนซ์นะ ซึ่งก็ผมก็ทำเพื่อหล่อเลี้ยง แล้วก็ มีเขาเรียกว่าจ่าย เป็นให้เขาดูแลหลังบ้านให้บางส่วนนะครับ ก็ถ้าอยากสนับสนุนกันอยากให้กำลังใจกันก็ กดติดตามกันได้นะ เพราะว่าก็คือผมก็ไม่ได้รายได้อะไรเยอะจากตรงนี้นะครับโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเรากันต่อเนาะ ก็ มี ที่ผมทำไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเก็บเงินนะครับ ให้ได้ปันผล เยอะๆนะ แต่ทีเนี้ยก็มีคนมาแย้งเยอะนะว่า มันต้องใช้เงินเยอะนะครับ มันต้องใช้เงินเยอะ ผมก็มานั่งคิดดูสำหรับคนไม่มีเงินนะสำหรับคนไม่มีเงิน คือแต่ก่อนอื่นขอเคลียร์เรื่องการใช้เงินเยอะก่อนนะ คือการใช้เงินเยอะกับการเอาเงินเยอะๆมาเก็บเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่บางคนก็จะมีเขาเรียกว่าความจำเป็นบางอย่างเนาะ ความจำเป็นบางอย่างที่อาจจะต้องดูแล อะไรต่างๆ เรื่องฉุกเฉินอะไรต่างๆนะ แต่อะไรที่เราต้องแยกให้ออกนะว่าอะไรที่ฉุกเฉินจริง อะไรที่ฟุ่มเฟือยนะ แล้วเรายังสามารถที่จะยอมจ่ายเงินไปเที่ยวต่างประเทศแพงๆได้เลยอะนะ ยอมไหมยอมนะไปเที่ยวต่างประเทศหลายหมื่นเป็นแสนก็มีนะครับ หรือว่าซื้อกระเป๋าแพงๆซื้อมือถือแพงๆ เรายังทำได้เลย แต่ว่าทำไมเราถึงไม่คิดว่าเราจะเจียดเงินมาเก็บนะ เก็บเงินนะครับ เพื่อที่จะสร้างพอร์ตเกษียณให้กับตัวเราเนาะ ก็อันนี้ก็คือแค่ฝากให้คิดเฉยๆนะครับ ส่วนใครจะทำยังไงก็แล้วแต่เนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะนี่ได้นะสมมุติว่าเราจะเกษียณ 20 ปีข้างหน้า นะครับ 20 ปีข้างหน้าตามนี้เลย นะ แล้วเงื่อนไขคือเราเก็บเงินแค่วันละ100อ่ะ นะ วันละ100เท่านั้นแหละ นะครับ ตามนี้เลยนะ วันละ100นะครับ ก็เราก็จะได้เงินเดือนละ 3,000 เนาะ เข้าเนื้อหาแล้วนะ แล้วก็ปีหนึ่งก็จะได้ 36,000 สมมุติว่าเราไปเจอหุ้นปันผล 10% วันนี้ ซึ่งบางคนบอกว่าพี่มีเหรอหุ้นปันผล 10% ตอนนี้ผมว่ามีนะ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยลงมาเยอะนะ แต่ว่าเราต้องดูให้ดีนะครับ ว่าเขาจะปันผลได้แบบเนี้ยไปนานๆไหม ฟังให้ดีนะเขาจะปันผลได้แบบนี้เป็นนานๆไหมไม่ใช่ว่าเราซื้อไปปันผลเงี้ยได้ปีเดียวก็กับดักหุ้นปันผลนะบางคนก็จะมาย้อนแย้งว่าเดี๋ยวก็ซื้อไปก็เจอกับดักหุ้นปันผลนั่นแหละ ก็จริงนะครับก็จริงผมก็ไม่ได้ เป็นหน้าที่ของเราครับที่เราจะต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่า ชีวิตเราอ่ะเราไม่รับผิดชอบตัวเองไม่ได้นะ นะครับเราจะต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยตัวเราเองนะครับไม่ใช่พอเราไม่ดีเราก็ไปคิดว่า เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้อะเนาะ แต่ไม่ใช่เพราะเราอะนะไม่ได้นะ อะไรก็ตามแต่การไปเที่ยวกลางคืนเรางดได้ไหมการดื่มงดได้ไหม นะครับเที่ยวต่างประเทศจำเป็นไหม จำเป็นไหม นะครับ อะไรที่มันหรูหราอะไรเงี้ยมันจำเป็นไหม กาแฟแก้วแพงๆจำเป็นไหมนะครับก็อันนี้เป็นอะไรที่เราจะต้องอย่างสมมุติว่าทำไมผมถึงยกวันละ100เพราะว่า มันคือกาแฟ1แก้วต่อวันนะครับที่เราอาจจะกินอย่างเงี้ยนะถ้าเรางดกาแฟเนี่ย แล้วมาเก็บนะไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยแล้วเราก็ซื้อทบไปนะเงื่อนไขคือวันละ100นะครับปีแรกได้ 36,000 นะครับปันผล 10% สมมุติ 10% นะได้ 3,600 นะครับ 3,600 เนี่ยปีที่2เอา 3,600 มาทบ นะกับที่เราเก็บเงินวันละ100เนี่ยเหมือนเดิมวันละ100นะ ทำได้ไหมเพื่ออนาคตนะแล้วเอา 3,600 เนี่ยมาทบได้ปันผลที่ 10% นะครับ ก็จะได้ปีที่2ได้ 3,900 นะครับ อ่ะผมวับมาปีที่10นะครับปีที่10เนี่ย เราจะมี 70,000 ละ บางคนบอกมันน้อยพี่มันน้อย มันดีกว่าไม่มีไหม คำถามนะครับ หรือว่าดีกว่าเป็นหนี้ไหม นะครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องจริงจังกับชีวิตเราอะนะ ก็ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย จริงจังกับชีวิตนะครับก็คือแต่ว่าไม่ต้องจริงจังมากเดี๋ยวซีเรียสไปนะคือเอาเป็นว่าเราผ่อนคลายบ้างนะครับเพียงแต่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมันหมายถึงว่า ชีวิตอนาคตของเราอะนะก็ควรจะจริงจังกับมันหน่อยนะมาถึงปีที่20นะครับ ได้ 200,000 กว่าบาทปันผล ปีละ 22,000 นะครับถ้าเอา12หารก็ เนี่ยตามกราฟนี่เลยนะ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเส้นสีส้มนะครับ2200นะผมลองหาร12เนี่ยตกเดือนละ 1,800 อันนี้เรียกว่า passive income โดยที่ว่าเราไม่ได้ทำงานแล้วนะ ไม่ได้ทำงานนะครับ คืออยู่เฉยๆก็มีเงินโอนเข้ามานะครับ ปีละ 22,000 อ่ะทีนี้ผมลองดูเฮ้ยบางคนมุ่งมั่นกว่านั้นนะ เอาเลยเก็บ วันละ 1,000 ได้ไหม เยอะไปไหม เดือนละ 30,000 บางคนอาจจะทำได้นะอันนี้เริ่มไม่ได้แล้วเห็นไหม วันละพันนะ วันละพัน20 ปีนะครับ เราจะมีเงินเก็บ 2.2 ล้านนะ อันนี้เอาแบบหุ้นไม่ขึ้นนะ เอาหุ้นไม่ขึ้นเลยก็คือเราซื้อทบไปเรื่อยๆเราไม่ต้องหวังส่วนต่างราคาหุ้นนะครับเราหวังแค่ว่าเงินต้น กับเงินปันผล นะเพราะว่าถ้าอันนี้ผมไม่ได้บวกการเติบโตเลย นะครับ คือไม่ได้บวกการเติบโตเข้าไปเลยนะหวังแค่เงินต้นกับเงินปันผลนะแล้วเราจะมี ปันผลปีละ 22,000 ก็ตกเดือนละ 18,000 นี่เกือบ 20,000 ล้านเกือบ 20,000 บาทต่อเดือนแล้วนะ เดือนละ 18,000 นะครับพอร์ต 2.2 ล้าน ด้วยการเก็บเงินวันละพัน เราดูเป็นรายวันนะเพื่อแบบว่าวันละพันมันเยอะไหมสำหรับเรา หรือว่าเราไม่ใช่คนตรงไปตรงมาขนาดนั้นนี่เราพลิกแพลงได้แรกๆเราเริ่มจากวันละ100ก่อน นะครับแรกๆเริ่มจากวันละ100นะแล้วพอเรามีมากขึ้นเรามีเงินเดือนมากขึ้น เราเก่งขึ้นเราหาเงินได้มากขึ้นเราก็มาเริ่มเก็บให้มันมากขึ้นเนาะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆนะ คือเราสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้นะวันละ500ก็จะมี1.1 ล้านนะ ได้ปันผลปีละ100,000นะ ลองดูนะครับลองดูว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ไหมนะครับ ก็สำหรับคนที่ยัง จบมาแล้วเพิ่งเริ่มทำงานยังไม่มีหนี้ ผมให้ความหวังกับคนกลุ่มนี้มากเลยนะว่าต่อไปเนี่ยเราจะสามารถทำให้ได้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่คนที่มีหนี้แล้วต้องไปแก้หนี้ตัวเองก่อนให้ได้นะครับซึ่งมีมันนี่โค้ดมีอะไรต่างๆเนาะลองไปติดตามท่านดูนะ แล้วท่านจะมีแนวทางให้เราแน่นอนนะครับเราอย่าท้อแท้นะครับเราอย่าสิ้นหวังนะครับเราต้องสู้นะครับชีวิตของเรานะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหรือว่าสมัครสมาชิกนะครับ แล้วแต่นะครับไม่ได้บังคับนะแต่ถ้าอยากให้กำลังใจกันก็จอยกันนะครับ สวัสดีครับ